สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำบราวนี่อีกแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นบราวนี่คาราเมล ดูสิ ดูความแบบ หยดเยิ้มของน้องนะคะ แบบน่ากินมากชิมเลยละกัน แล้วก็เป็นความหน้าฟิล์มแบบฟิล์มสุดนะทุกคนฟิล์มแบบ ฟิล์มจริงฟิล์มจังดูสิ เงาแวบๆเลย ชิมเลยละกัน ฉ่ำมาก ดูความฉ่ำ อร่อยมาก มีความแบบเข้มข้นบราวนี่แล้วก็มีความหวานแบบ หวานหวานเค็มๆฉ่ำๆของคาราเมลอยู่ด้านใน ทุกคนดูดิ สุดมากปะก่อนจะไปทำนะคะก็ subscribe ก่อนนะคะส่วนอยู่ข้างล่างนี้ค่ะแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ส่วนแรกที่เราจะทำนะคะ เราจะทำตัวคาราเมลค่ะ ซึ่งวันนี้นุ่นใช้น้ำตาลตัวนี้เลยจ้า นี่นะคะ น้ำตาลพราวนะคะ ซึ่งน้ำตาลตัวนี้เนี่ยถุงนะคะ แพ็กเกจเนี่ยเขามีความน่ารักมากนะคะ สีสันสะดุดตามากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวน้ำตาลพราวตัวนี้นะคะ เขาเป็นน้ำตาลรายแรกในเอเชียแปซิฟิกเลยนะ ที่ได้รับรองมาตรฐานโปรเทล่านะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะในส่วนของคาราเมลนะคะนุ่นจะใช้สูตรพราวน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ถุงสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เราก็เทใส่หม้อของเราเลยนะคะ เทเลยค่ะ โอเคปะเอาไปตั้งไฟกันค่ะ เรานำตัวน้ำตาลพร้าวนะคะมาตั้งไฟได้เลยนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ แนะนำว่าใช้หม้อที่เป็นสีอ่อนนะคะ เราจะมองเห็นสีของคาราเมลได้ชัดกว่าหม้อที่เราใช้แบบเป็นสีเข้มๆนะคะเราก็ตั้งไฟกลางไปค่ะจนน้ำตาลทรายนะคะละลายแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีคาราเมลเลยนะคะ แนะนำว่าสีคาราเมลไม่ควรจะเข้มไปนะคะ เดี๋ยวตัวคาราเมลของเราจะมีความขมนะคะ พอเดี๋ยวน้ำตาลเริ่มละลายเนี่ยเราจะนำวิปปิ้งครีมนะคะ ไปเข้าไมโครเวฟหรือเอาไปต้มก็ได้ให้ร้อนๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทใส่ตัวน้ำตาลของเรา ถ้าวิปปิ้งครีมของเราเนี่ยเย็นหรืออุณหภูมิอุ่น หรืออุณหภูมิแบบห่างจากตัวน้ำตาลเรามากค่ะ เวลาเราใส่ลงไปมันจะฟู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะอันตรายนะคะ คนไปเลยค่ะ ใครจะใช้วิธีทยอยโรยก็ได้นะคะ นี่นะคะได้แล้วนะคะ สีคาราเมลเอาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปิดไฟ นะคะวิปปิ้งครีมนะคะ เห็นไหมนุ่นเอาไปอุ่นมาเดือดๆผุบๆเลยนะคะ เทใส่เลย เห็นไหมว่าถ้าวิปปิ้งครีมนะคะเขาอุณหภูมิใกล้เคียงกันเนี่ยเขาจะไม่ฟูมาก เขาก็จะแค่แบบ เดือดปุบๆๆๆแค่นี้แต่ว่าจะไม่ฟูล้นหม้อนะคะ อันนี้ปิดไฟอยู่นะ ปิดไฟอยู่นะคะ การใส่วิปปิ้งครีมลงไปเนี่ยเขาเรียกว่าการ deglaze นะคะ คือการหยุดสีของคาราเมลนั่นเองนะคะ ช่วยทำให้คาราเมลอ่ะสีไม่เข้มขึ้นแล้วก็ไม่ขมด้วยนะคะ ก็คือการหยุดการไหม้ของตัวคาราเมลเรานั่นเองนะคะ เราก็คนค่ะ ตอนนี้ปิดไฟอยู่นะ ปิดไฟอยู่นะคะ ถ้าวิปปิ้งครีมของใครนะคะ เย็นเกินไปอ่ะนะคะ ไม่แบบไม่ร้อนหรือว่าไม่อุ่นเท่าตัว คาราเมลของเรานะคะ พอเราใส่ลงไปแล้วคาราเมลของเราจะมีความเป็นก้อนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ต้องตกใจคนไปก่อนค่ะ เป็นก้อนไม่เป็นไรนะคะ คนไปก่อน พอคนจนเข้ากันแล้วนะคะ เนี่ยอาจจะเป็นก้อนแบบอย่างเงี้ย หรือบางคนจะมากกว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ พอคนเข้ากันแล้วเปิดไฟค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อนไปทางอ่อนเลยนะคะ คนไปค่ะ คนให้ คาราเมลของเรานะคะ ที่มันแข็งๆเนี่ยละลายนะคะ คือต้องเข้าใจว่าจากร้อนแล้วมันไปเจอเย็นอ่ะ มันจับเป็นก้อนอยู่แล้วค่ะ ถ้าอุณหภูมิมันเย็นเกินนะคะ มันจะบอกว่าตัวน้ำตาลพราวตัวนี้ละลายตัวคาราเมลได้ดีๆ โอ้ละลายง่ายอ่ะ เสร็จแล้วนุ่นจะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือป่นลงไป แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ พอคาราเมลของนุ่นนะคะ ก็ไม่เป็นก้อนแล้วนะคะ ไม่เป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟ แล้วก็ใส่เนยสดเค็มนะคะลงไป แล้วเราก็คนค่ะ ให้เนยกับคาราเมลของเรานะคะ เข้ากันเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ ถ้าคนแล้วเนยมันไม่ละลายสักทีทำยังไง เปิดไฟค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ ให้เนยละลายเลยค่ะ ของใครนะคะ เมื่อใส่เนยไปแล้ว คนจนเนยละลายแล้วเหมือนรู้สึกว่าเนยมันแยกชั้นทำยังไง คนไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นเนยอะเนาะ มันก็จะเป็นไขมัน มันเข้ากับของเหลวได้ยาก มันก็จะเป็นปกติที่มันจะไม่ค่อยเข้ากัน เพราะฉะนั้นคนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปตลอดก่อนนะคะ คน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  พอคนจนเนยจะละลายแล้วนะคะ ละลายเกือบหมดแล้วนะคะ นุ่นจะเปิดไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้นะคะเราจะใช้ไฟต่ำนะคะ คนไปประมาณสัก1 นาทีนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคาราเมลของแต่ละคนด้วยนะคะ ถ้าช่วงที่เราอะใส่วิปไปแล้ว แล้วมันเป็นก้อนแล้วเราตั้งนานไปแล้วนะ ตอนนั้นอะ ขั้นตอนนี้อาจจะไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าช่วงที่เราใส่วิปลงไปเราไม่ได้ตั้งไฟนานนะคะ เราก็อาจจะตั้งตรงนี้สัก1 นาทีนะคะ เพื่อให้คาราเมลมีความข้นที่พอดีนะคะ วิธีการเช็คนะคะว่าคาราเมลของเราได้หรือยังนะคะ ให้เราปิดไฟนะคะ เอาน้ำเย็นจัดนะคะ ใส่ถ้วยไว้นะคะ แล้วก็หยดคาราเมลของเราลงไปเล็กน้อยนะคะ ระวังอย่าให้โดนมือนะ หยดลงไปปุ๊บนะคะ ปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ลองแตะตัวคาราเมลของเราที่อยู่ในน้ำเย็นนะคะ นี่ของนุ่นก็คือเป็นซอสแบบนี้นะคะ เอาที่แบบ ความแข็งแล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ แต่ของนุ่นก็คือจะเอาประมาณนี้นะคะ คือเขาอะมีความแบบ ไม่ได้เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไปนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็พักให้เย็นสนิทนะคะ เดี๋ยวพอคาราเมลเราเย็นสนิทแล้วเราไปทำตัวบราวนี่กันจ้า ก่อนจะไปทำบราวนี่นะคะ นุ่นเอาคาราเมลของนุ่นที่เย็นแล้วมาให้ดูนะคะ นี่เขาก็จะข้นประมาณนี้นะคะ ถ้าของใครเย็นแล้วเหลวเกินไปนะคะ ก็ต้องเอาไปตั้งไฟเพิ่มนะคะ ส่วนของใครเย็นแล้วอุ้ยแข็งเลยให้เติมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นลงไปนะคะ ค่อยๆเติมแล้วก็คนค่ะ จนเขาแบบ ข้นประมาณนี้นะคะ เอาข้นประมาณนี้นะ ทุกคนอร่อยมาก หอมอร่อยมากไปทำบราวนี่กันค่ะ เริ่มทำในส่วนของบราวนี่นะคะ เราจะมาละลายในส่วนของช็อกโกแลตกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต วันนี้นุ่นใช้ 60% นะคะ เพราะว่า อยากให้มันเข้มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามีคาราเมลที่หวานอยู่ตรงกลางนะคะ ก็เลยอยากให้รสชาติของตัวบราวนี่เนี่ยมีความขมขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถใช้ 58 หรือ 50% ก็ได้ หรือ 60 กลัวว่าจะยังไม่ขมพอใช้ 70% ก็ได้นะคะ อันนี้ใช้ได้ตามชอบเลยนะคะ ว่าใครอยากใช้ช็อกโกแลตเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็จะใส่เนยสดเค็มนะคะลงไป แล้วก็ผงโกโก้นะคะ อันนี้ใครจะละลายด้วยไมโครเวฟแบบนุ่นก็ได้นะคะ เอาเข้าไปทีละ 30 วิเอาออกมาคน 30 วิเอาออกมาคนจนกว่าจะละลาย หรือใครจะตั้งอ่างน้ำร้อนก็ได้นะคะ ใช้วิธีไหนก็ได้นะคะเอาไปละลายก่อนค่ะ นี่นะคะนุ่นก็เอาไปละลายจนทั้ง3อย่างนะคะละลายเข้ากันดีแล้วนะคะส่วนผสมที่ได้นะคะเขาจะเงาวิบวับแบบนี้เลยเห็นไหม เขาจะมีความเงามากๆเลยนะคะถ้าของใครละลายแล้วมันแบบไม่เงานะคะแปลว่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะหรือ ละลายนานเกินไปจนส่วนผสมมันไหม้นั่นเองนะคะถามว่าใช้ได้ไหมถ้ามันไม่เงามันก็ใช้ได้แหละแต่ว่าจริงๆก็ไม่ควรนะคะเนาะโอเคพักให้อุ่นๆก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปตีไข่กันค่ะ มาตีไข่ในส่วนของบราวนี่กันนะคะซึ่งในส่วนของบราวนี่วันนี้นะคะนุ่นจะใช้น้ำตาลตัวนี้เลยค่ะนี่ น้ำตาลพร้าวนะคะอันนี้เป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำตาลที่ละลายง่ายเหมาะสำหรับทำเบเกอรี่มากแล้วทุกคนดูสิแพ็กเกจเขาค่อนข้างที่จะแบบทันสมัยความเบเกอรี่ก็จะมีมาการองเห็นปะน่ารักมากแล้วก็ให้ดูตรงนี้เป็น rainbow ด้วยจ้า น่ารักมากทุกคน ดูดิ โอ้ แบบว่าแพ็กเกจเขาแบบน่ารักมากอย่างที่นุ่นบอกนะคะอ่ะเราก็ เทใส่ลงไปได้เลยนะคะ อย่างที่นุ่นบอกนะคะตัวน้ำตาลพร้าวเนี่ยเป็นน้ำตาลรายแรกเลยนะคะในเอเชียแปซิฟิกเลยนะที่ได้รับรองมาตรฐานโปรเทล่าของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ โอเค ตอกไข่นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ นุ่นชอบมากเลยอะตัวน้ำตาลเบเกอรี่ของน้ำตาลพร้าวนะคะคือเขาเป็นน้ำตาลทรายละเอียดใช่ปะที่เหมาะสำหรับทำเบเกอรี่อะแล้วทีเนี้ยในถุงอะเขาก็จะแบบไม่จับตัวกันเป็นก้อนอะมันทำให้แบบเราเอามาใช้ได้ง่ายเพราะว่าเวลาเราทำเบเกอรี่อะมันไม่สามารถแบบที่จะใช้น้ำตาลที่เกาะกันเป็นก้อนได้อะแต่อันเนี้ยคือ ตัวน้ำตาลเขาค่อนข้างที่จะแบบละเอียดดีมากแล้วก็ แยกกันไม่เกาะกันเป็นก้อนอ่ะชอบอ่ะเราก็คนไปเลยค่ะคนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายเลยจ้า ตอนนี้นะคะน้ำตาลก็ละลายหมดแล้วจะบอกว่าเร็วมากคนไม่นานเลยนะคะตัวน้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่นะคะส่วนของช็อกโกแลตนะคะที่เราละลายไว้แล้วก็พักไว้จนอุ่นๆแล้วนะคะ เทลงไปเลย ปาดให้หมดเลยนะคะ โอเคแล้วเราก็ คนผสมค่ะให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ จะใส่แป้งนะคะลงไป พอใส่แป้งนุ่นขอใช้ไม้พายนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ผสมค่ะ ให้เข้ากัน ใครจะใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะอันนี้ไม่ได้บังคับนะว่าจะต้องใช้ไม้พายแบบนุ่นนะคะใช้ตะกร้อมือก็ได้ โอเคผสมให้เข้ากันก็พอแล้วส่วนผสมก็จะยังเงาอยู่นะคะเห็นไหม จะยังมีความเงาแวบๆแวบๆอยู่นะคะปะเอาไปใส่พิมพ์กันค่ะ ใส่พิมพ์กันนะคะ เราจะแบ่งบราวนี่นะคะลงไปก่อน ครึ่งหนึ่งนะคะจะยังไม่ใส่หมดนะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะครึ่งหนึ่งแล้วก็เกลี่ยค่ะ ถาดวันนี้นะคะนุ่นใช้ไซส์8x8 นะคะถ้าใครอยากได้หนากว่านี้ก็สามารถใช้ 7x7 ได้ เกลี่ยนะคะเกลี่ยให้เข้ามุมนะคะ แนะนำว่าส่วนผสมไข่อย่าเย็นอย่าเย็นจัดนะคะเพราะว่าถ้าเย็นจัดเวลาเราเอาตัวช็อกโกแลตของเราอะค่ะลงไปผสมมันจะเริ่มแข็ง แล้วมันก็จะเริ่มเซตตัวนะคะทีเนี้ยมันก็จะเหนียวเราก็จะเอามาปาดแบบนี้ค่ะ ในถาดไม่ได้ แนะนำว่าอุณหภูมิทุกอย่างควรเป็นแบบอุณหภูมิห้องนะคะ มันจะได้แบบเราจะได้สามารถเอามาเกลี่ยเกลี่ยอะไรแบบเนี้ยได้นะคะ เกลี่ยให้เท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำ นี่เลย คาราเมลนะคะที่เราทำไว้แล้วนะคะตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมจนเซตตัวแล้วนะคะเราก็นำมาใส่ถุงบีบแบบนี้นะคะแต่จริงๆใครจะตักโรยก็ได้อันนี้แล้วแต่นะคะแต่นุ่นอาจจะใช้ถุงบีบนะคะง่ายกว่านะคะ เราก็บีบลงไปเลย อยู่ที่ว่าอยากได้มากได้น้อย ขนาดไหนนะคะ นี่ก็คือจุกๆค่ะหนักๆโอเคประมาณนี้นะคะประมาณนี้ใครอยากได้แบบเต็มๆก็ใส่ ให้เต็มไปเลยก็ได้นะคะแล้วเราก็ โปะด้านบนนะคะ ด้วยบราวนี่ที่เหลือทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยนะคะให้กลบหน้าคาราเมลทั้งหมดเลยค่อยๆเกลี่ยไปเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะถ้าใครกลัวว่าส่วนผสมมันจะน้อยไปนะคะมันจะแบบปิดด้านบนไม่ครบนะคะก็ใช้สูตรครึ่งก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะถ้าใครจะโรยพวกธัญพืชนะคะอย่างของนุ่นเนี่ยเป็น แอลมอนด์นะคะแอลมอนด์แท่งนะคะเราก็สามารถที่จะโรยไปได้เลยนะคะ ก็ยังไม่ต้องอบก็ได้นะคะสามารถโรยไปได้เลยแต่ว่าถ้าของใครนะคะ อยากโรย M&M หรือพวกช็อกโกแลตต่างๆนะคะแนะนำว่าอบให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราอ่ะค่อยมาใส่ทีหลังนะคะอันเนี้ยนุ่นจะโรยเป็นแบบเป็นชิ้นๆไปเลยนะคะ โรยเป็นชิ้นๆไปเลยนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะตัดเท่าไหร่นุ่นก็จะตัด 3 3 นะคะชิ้นก็จะมีความใหญ่นิดนึงนะคะเนี่ยถ้าเราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ได้เลย อันนี้ก็จะขอ ใส่ เราก็กะระยะเลยค่ะหรือใครจะวัดเอาก็ได้นะคะจะวัดจะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่เหลือเดี๋ยวนู่นนะจะวาง M&M กับ KitKat นะคะซึ่งเราจะเอามาใส่ตอนที่อบเสร็จนะคะปะเอาเข้าอบกันค่ะเข้าอบนะคะ170 องศานะคะไฟบนล่างอันนี้นุ่นไม่ได้เปิดพัดลมนะคะใครจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะคะเราจะอบประมาณ 30-45 นาทีอันนี้แล้วแต่ขนาดของถาดแต่ละคนแล้วก็ความหนาของเนื้อเค้กเราด้วยนะคะ อบสุกแล้วนะคะทุกคนหอมมากนะคะพอเอาออกมาร้อนๆแบบนี้นะคะใครที่อยากจะแต่งด้วย M&M นะคะก็ จิ้มลงไปเลยนะคะ แต่งตอนร้อนๆเลยนะคะ ส่วนพวกช็อกโกแลตนะคะที่เราอยากแต่งก็เหมือนกันค่ะ เราสามารถแต่งตอนที่บราวนี่ของเรายังร้อนๆได้เลยนะคะ เราจะไม่แต่งตอนที่ ก่อนเอาเข้าอบนะคะเพราะว่า M&M มันจะจมนะคะมันจะจมลงไปข้างล่างนั่นเองนะคะ แล้วก็ตกแต่งได้เลยนะคะ ตามชอบค่ะ หอมมากทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นสนิทก่อนนะคะ แล้วเราค่อยตัดนะคะ ตอนนี้นะคะบราวนี่ของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นกันนะคะ คาราเมลมีความแบบ ฉ่ำมาก ถ้าใครแต่งหน้าไว้แบบนู้นนะคะ ก็หั่นตามที่แต่งเลย แต่ถ้าใครไม่ได้แต่งหน้าก็ อาจจะหั่นตามชอบได้เลยนะคะ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องหั่นกี่ชิ้นอะไรยังไงนะคะ ชุ่มฉ่ำมาก ทุกคนดูดิ ทุกคนดูหน้าบราวนี่สิ ให้ดูใกล้ๆ ฟิล์มแบบฟิล์มสุดมาก ฟิล์มแบบฟิล์มสุดๆมาก ซึ่งนุ่นน่ะเคยสอนไปแล้วใช่ไหมว่าหน้าฟิล์มของบราวนี่เกิดจากน้ำตาลที่ละลายหมดดีนะคะ เพราะฉะนั้นอะ หน้าฟิล์มแบบนี้ มันก็เกิดจากน้ำตาลที่ละลายดีนะคะ แล้วอย่างที่นุ่นบอกว่าวันนี้นุ่นใช้ตัวนี้ ตัวน้ำตาลพราวนะคะ เป็นตัวสำหรับทำเบเกอรี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันละลายค่อนข้างดีมากๆนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าแบบโอ้โห ฟิล์มแบบ ฟิล์มสวยมากอะทุกคน แล้วฟิล์มทุกจุดเลยนะ โอ้โห โอเคเรียบร้อยจะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะบราวนี่คาราเมลของเรานะคะ ชุ่มฉ่ำเข้มข้นมาก แล้วทุกคนดูหน้าฟิล์มสุดๆนะคะ ใครจะโรยด้วยไอซิ่งก็ได้นะคะ ซึ่งน้ำตาลพร้าวนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เขาก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งเหมือนกันนะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย